ข,ข,ข้อที่36มนะครับหม้อแปลงเครื่องหนึ่งมีจํานวนรอบของขดลวดปฐมภูมิต่อจํานวนรอบของขดลวดทุติยภูมิเป็น1ต่อ5ถ้ามีกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์ในขดลวดทุติยภูมิเท่ากับ10แอมแปร์และ200โวลต์ตามลําดับจงหาความต่างศักย์และกระแสไฟฟ้าในขดลวดปฐมภูมินะครับเราก็มาดูวิธีทำนะครับ จากโจทย์นะครับสิ่งที่เขาให้มานะครับตัวแรกนะครับตรงนี้ก็คือจํานวนรอบนะครับของคนรวดปฐมภูมินะครับต่อจํานวนรอบของคนรวบทุติยภูมินะครับก็คือตัว n 1ส่วนด้วย n 2นะครับมีค่าเท่ากับ1ส่วน5นะครับตรงนี้เขากําหนดมาให้นะครับจากนั้นนะครับเขากําหนดมาให้อีกนะครับก็คือกระแสไฟฟ้าและความต่างศักย์นะครับตรงนี้กระแสไฟฟ้ามีค่าเท่ากับ10แอมแปร์นะครับก็คือตัว I นะครับ i ตรงนี้จะเป็น i2 นะครับเป็นทุติยภูมินะครับเท่ากับ1 0แอมแปร์นะครับแล้วก็ความต่างศักย์นะครับทุติยภูมินะครับตรงนี้ก็คือตัว V2 นะครับเท่ากับ 200V โวลต์นะครับตรงนี้ทีนี้เขาให้หาความต่างศักย์และกระแสไฟฟ้าในขดลวดปฐมภูมินะครับก็คือให้หา i1 แล้วก็ v หนึ่งครับก็คือหา i หนึ่งเท่ากับเท่าไหร่นะครับแล้วก็ v หนึ่งครับเท่ากับเท่าไร่นะครับซึ่งเราจะหา v หนึ่งก่อนนะครับตรงนี้เราก็จะหาจากสูตรนะครับก็คือ v 1ส่วนด้วย v 2นะครับเท่ากับ n 1นะครับส่วนด้วย n 2นะครับ ากนั้นก็แทนค่าลงไปนะครับ v1 ของเรานะครับขอให้หานะครับส่วนด้วย v2 คือ200นะครับเท่ากับ n1 ส่วนด้วย n2 คือ1ส่วน5นะครับจากนั้นเราก็ย้ายข้างครับจะเป็น v1 เท่ากับ200คูณ1ครับหาร5ครับฉะนั้น v1 เรามีค่าเท่ากับ40โวลต์นะครับตรงนี้เราหารกันออกมาแล้วนะครับ 1> v 1มีค่าเท่ากับ40โวลต์นะครับเอา200หาร5นะครับเท่ากับ40โวลต์นะครับทีนี้เราจะหา i 1นะครับจากสูตรนะครับก็คือเราจะหาจาก p 1เท่ากับ p 2นะครับตรงนี้ p 1ก็คือ i 1คูณ v 1นะครับ p 2องคือ i 2คูณ v 2นะครับตรงนี้จากนั้นเราก็จะแทนค่าลงไปนะครับ i1 นะครับเขาให้หานะครับเราก็เขียนไว้มันเดิมครับ i1 นะครับคูณอยู่กับ v 1นะครับก็คือ40นะครับตรงนี้ที่เราคำนวณออกมาได้เมื่อกี้นี้นะครับจะเท่ากับ I2 นะครับ i2 เขากำหนดมาให้นะครับเท่ากับ10นะครับคูณอยู่กับ v 2นะครับก็คือ200นะครับ จากนั้นก็คำนวณมานะครับ10คูณ200ก็คือ2,000นะครับจากนั้นเราก็ย้ายข้างหา i 1นะครับเท่ากับ2,000หารด้วย40นะครับซึ่ง i 1ของเรานะครับก็จะมีค่าเท่ากับ50นะครับเราหารกันออกมานะครับมีค่า50หน่วยเป็นแอมแปร์นะครับตรงนี้ก็คือข้อนี้นะครับ เราจะตอบข้อที่1นะครับก็คือความต่างศักย์มีค่าเท่ากับ4 0โวลต์ครับกระแสไฟฟ้าในขวดรวดปฐมภูมิมีค่าเท่ากับ5 0แอมแปร์นะครับตรงนี้ตามตรงนี้เลยนะครับ